เคยคิดไหมว่าวิทย์จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน ฉันเพิ่งค้นพบอะไรบางอย่างที่มันว้าว คือฉันบังเอิญไปเจอห้องแลบลับใต้ดินแห่งหนึ่ง ข้างในเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันพึมพำกับตัวเอง จู่ๆก็มีเสียงตอบกลับมา ยินดีต้อนรับผู้กล้า เสียงหุ่นยนต์ดังขึ้น ฉันคือผู้ดูแลโครงการอนาคตอันไกลโพ้น ฉันได้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังสร้างเครื่องย้ายมวลสาร ใช่ ย้ายมวลสาร พวกเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนทุกอย่างที่เราเคยรู้จัก แต่ทำไมถึงต้องทำสิ่งนี้ในห้องแลบลับ ฉันถาม เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยีนี้ หุ่นยนต์ตอบ ฉันได้เห็นการทดลองย้ายวัตถุเล็กๆ น้อยๆ มันน่าทึ่งมาก แต่พวกเขากำลังจะทดลองกับคน และฉันคืออาสาสมัครคนแรก ฉันรู้ว่ามันเสี่ยง แต่ฉันอยากเห็นอนาคต ถ้ามันสำเร็จ ฉันจะได้เดินทางไปยังที่ไหนก็ได้ในพริบตาเดียว นี่คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน เตรียมตัวพบกับฉันในอีกมิติ